ดวงชะตาราศีเมถุนเดือนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น เมื่อดวงดาวเคลื่อนตัวเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาในหลากหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในแง่ของการงานและการเงิน ซึ่งจะเป็นจุดเด่นที่สุดในช่วงเวลานี้ ด้านการงานและอาชีพ ในช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพล ด้านบวกต่อดวงชะตาของคุณทำให้เกิดโอกาสก้าวหน้า ในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบใครงอการสำคัญ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายความสามารถมากขึ้นแม้ว่าในช่วงแรกอาจรู้สึกกดดันและวิตกกังวลแต่ด้วยความขยันและความสามารถในการปรับตัวที่ดีของชาวราศีเมถุน คุณจะสามารถจัดการกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ ที่น่าสนใจการเจรจาธุรกิจ จะราบรื่น และมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป จะมีการติดต่อเข้ามาจากลูกค้าหรือผู้ร่วมงานจากต่างประเทศ ซึ่งอาจนำไปสู่การขยายฐานธุรกิจในวงกว้างมากขึ้น ด้านการเงินและการลงทุน ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน เนื่องจากอาจมีรายจ่ายฉุกเฉิน ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแนะนำให้สำรองเงินไว้ประมาณ 20-30% ของรายได้เพื่อรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝัน ในช่วงกลางเดือนดวงด้านการเงินจะสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้หรืออาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการปรับเพิ่มเงินเดือน หรือโบนัสพิเศษสำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนช่วงปลายเดือน จะเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการเริ่มต้นการลงทุนใหม่ๆ แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและไม่ควรเสี่ยงลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้เพียงพอ ด้านการค้าขายและธุรกิจสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพการทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีเป็นพิเศษ ช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมในการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือจัดโปรโมชั่นพิเศษ ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นประมาณ 15-20% เมื่อเทียบกับเดือนก่อน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ที่จะมีกระแสความต้องการสินค้าสูงขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการบริหารสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพื่อรักษาอัตรากำไรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่ส่งผลต่อชีวิตของชาวราศีเมถุน เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานที่อาจนำมา ซึ่งความก้าวหน้าในอาชีพมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือเข้าร่วมการอบรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง ในด้านความสัมพันธ์ทางธุรกิจจะมีการพบปะกับบุคคลสำคัญ ที่จะเข้ามาเป็นพันธมิตร หรือที่ปรึกษาในการดำเนินธุรกิจการเจรจาต่อรองต่างๆ จะประสบความสำเร็จด้วยดีโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ 15 ของเดือน นอกจากนี้ยังมีสัญญาณบ่งชี้ถึงการได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการลงทุน อาจมีโอกาสได้รับเงินก้อนที่รอคอยมานาน หรือมีการเซ็นสัญญาทางธุรกิจที่จะนำมา ซึ่งผลประโยชน์ ในระยะยาว คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้ช่วงต้นเดือนในการวางแผนและเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น 2. เน้นการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต 3. ระมัดระวังการตัดสินใจในเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ 4. ใช้ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของชาวราศีเมถุน ให้เป็นประโยชน์ในการเจรจาต่อรองทางธุรกิจ 5. รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดสะสม โดยสรุปเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุน การเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง และการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ จะเป็นกุญแจสำคัญ ที่นำไปสู่ความสำเร็จ ทั้งในด้านการงานการเงิน และการดำเนินธุรกิจความสามารถในการปรับตัว และการตัดสินใจที่รอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรค และคว้าโอกาสที่จะเข้ามาได้อย่างมั่นคง ภาพรวมเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะมีพลังงานที่สดใส และมีความคิดสร้างสรรค์สูง ดวงดาวส่งผลให้คุณมีไหวพริบปฏิภาณดีสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว ด้านความรัก คนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่เดือนนี้ความสัมพันธ์จะราบรื่นเป็นพิเศษคู่ของคุณจะเข้าอกเข้าใจ และรับฟังความคิดเห็นของคุณมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันทั้งเรื่องการใช้ชีวิตคู่การลงทุน หรือการขยายครอบครัวอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ควรพูดคุยกันด้วยเหตุผลและความจริงใจ หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นจงอย่าเก็บไว้คนเดียว การเปิดใจคุยกับคู่ของคุณจะช่วยให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดี เป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ด้านความรักคนโสด ชาวเมถุนที่โสดจะมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือการเข้าสังคมคนที่เข้ามาจะมีความคิด และรสนิยมคล้ายคลึงกับคุณแต่อาจต้องใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอกันสักระยะ ควรเปิดใจให้กว้างและไม่รีบร้อนจนเกินไปการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบอาจทำให้พลาดโอกาสดีๆ ไปใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้มากขึ้น และอย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ คำแนะนำพิเศษด้านความรัก 1. ควรหมั่นสร้างกิจกรรมสนุกๆร่วมกับคนรักเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้ความสัมพันธ์ 2. ระวังอารมณ์หงุดหงิดในช่วงปลายเดือนที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ 3. ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ 4. เมื่อมีปัญหาให้ใช้สติและเหตุผลในการแก้ไข 5. อย่าลืมแสดงความรักและความห่วงใยต่อคนสำคัญอย่างสม่ำเสมอ สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต ทั้งด้านความรัก และการงานจงเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจโชคดีจะเข้าข้างคุณเสมอตราบใดที่คุณยังคงความจริงใจ และความตั้งใจดี